ผิวหน้าสวยใสได้โดยไม่ต้องเข้าคลินิกบ่อยๆค่ะ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะคะ จบที่ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มูลาตัวนี้เลยค่ะ ตัวเดียวครบจบจริงๆค่ะ อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าดีงามยังไง ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Mula Miracle White Caviar บอกเลยว่าสารสกัดของเขาเนี่ยดีงามมากนะคะ เพราะเขาสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์สีขาวกับทองคำหุ้มโจโจ้บาเอสเตอร์และเลสโตนนะคะ บอกเลยว่าไม่มีใครเหมือนเลยละค่ะ แถมสรรพคุณของเขาเนี่ยช่วย boost ผิวขาวใสทำให้ผิวแข็งแรง ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ไม่ผิดหวังเลยเพราะยังช่วยลดอาการผิวอักเสบทำให้ผิวกระจ่างใสลดฝ้ารอยดำรอยแดงอีกด้วยนะคะ รู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื่นอิ่มน้ำมากๆเลยละค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเผยความกระจ่างใสใน 1 สัปดาห์ด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนชอบใช่ไหมล่ะคะ บอกเลยว่าดีงามมากค่ะ ประหยัดทั้งเงินทั้งเวลานะคะ แถมยังมีผิวสวยสุขภาพดีแบบนี้ละค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถลองซื้อมาใช้กันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะนุกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ